นางรำกำลังอุ่นเครื่องไว้ก่อนนะครับเนี่ย
นางรำกำลัง
อุ่น วอร์มไว้ก่อน ก่อนจะเอาจริงนะครับ มีหลายรุ่นด้วยกันนะครับ นางรำนะครับ ตัวน้อยก็มีนะครับ ตัวโตก็มีนะครับ
ต้องแต่งจังสีเศร้าจ้างได้หนังเข้ม
ว่าจะมาถึงอยู่เรื่อยนะครับ รอแล้วรออีกนะครับ นี่นะครับ เริ่มตั้งขบวนแล้วนะครับ ญาติโยมที่มารอนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มารอนะครับ อันน้ำบวงกล้องหน่อยเด้อ
มองก็ยังให้ผมเบิ่ง
สาธุ สาธุ เอา อาจารย์จำลองมานำไผเนาะนี่เนาะ ยืนรอจนเหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย รอตั้งแต่ 5 โมงเย็นนู่นนะครับ รอแล้วรออีกนะครับ ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่นะครับ
พอดีเลย แอร์ก็มี ติดแอร์ก็มี
รอแล้วรออีกนะครับเนี่ย หันหน้ามาทางนี้หน่อยเด้อนี่เด้อ
เขาเรียกว่าอะไร ส่วนไปเห็นแล้วคือยางอ้อม
สาธุ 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 พระอาจารย์หนุ่มนะครับ ผู้ควบคุมงานนะครับเนี่ย ดร.หนุ่มนะครับ <laughs> แต่งานไม่เป็นไปตามแผนนะครับ รอแล้วรออีกนะครับเนี่ย <laughs> เพิ่นว่าฮอดไสแล้วครับเนี่ย
ตาเพิ่นสิถ่าอยู่วัด
เอา หลวงตามาวัดหรือบ่
ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิถ่าอยู่วัด
หลวงตามาถึงแล้วนะครับ ว่าจะรออยู่ด้านในนะครับ ในวัดนะครับ แต่ก็รอนะครับเนี่ย <laughs> นางรำก็อุ่นเครื่องรอนะครับ ยังรอความพร้อมอยู่นะครับ